ก็เดี๋ยวผมคงชี้แจงเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับ วันนี้ก็ไปการประชุมหัวหน้าส่วนราชการระดับปลัดกระทรวง ในหน่วยงานทั้งหมดนะครับของ ประเทศนี้นะของทุกกระทรวงมาหมดในวันนี้ ประเด็นก็คือในเรื่องของการวันนี้ก็ในเมื่อกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นเจ้าภาพนะครับท่านรัฐมนตรีท่านปลัดกระทรวงก็ได้กรุณาให้การต้อนรับเป็นอย่างดีในการประชุมระดับปลัดกระทรวงในวันนี้ ก็ต้อง ชื่นชมนะครับในความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสถานที่ราชการ แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนที่ต่อเติมใหม่ ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยือนในครั้งแรกนะครับในวันนี้ ประเด็นวันนี้ก็คงเน้นหนักไปในเรื่องของการรายงานความก้าวหน้าในการดำเนินงานในการ ดำเนินตามนโยบายของรัฐบาลหรือตามมติครม.นะครับของทุกส่วนราชการ ซึ่งก็มีทั้งการรายงานเป็นเอกสารนะผมก็อ่านมาแล้วนะครับก็เป็นไปตามที่สั่งการทั้งหมดนั่นแหละ นะ ก็จากเดือนที่แล้วเดือนนี้ก็เปิดขนาดนี้นะทุกกระทรวงรายงานมาก็จะมีทั้งสั่งการว่าอะไรแล้วทำอะไรก้าวหน้าแค่ไหนยังไงมีอยู่แล้ว นั่นแหละคือสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนได้เรียนรู้ว่าเราทำอะไรกันมาบ้างนะ ไม่ใช่เพื่อประชาสัมพันธ์ใช้เพื่อสร้างความเข้าใจ ว่าวันนี้เราทำอะไรกันอยู่บางอย่างมันไม่ได้รับการ สร้างการรู้มากเท่าไหร่มันก็ความขัดแย้งก็มากขึ้นผมอยากให้ช่วยตรงนี้นะ อันที่สองก็คือวันนี้ก็ท่านปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมในฐานะเป็นเจ้าภาพ ก็ได้สรุป แนวทางในการปฏิบัติงานของกระทรวงอุตสาหกรรมตามนโยบายของรัฐบาล ตามที่ท่านรัฐมนตรีได้นำมาขับเคลื่อนนะก็เป็นไปตามยุทธศาสตร์ที่เรากำหนดไว้นะครับเพียงแต่ว่า ผมก็มาย้ำทุกหน่วยงานให้ชัดเจนขึ้นในการที่จะต้องทำอะไรเป็นการเร่งด่วน ก็คือ 57 ถึง 59 นะ อะไรที่จะต้องเป็นปานกลางก็คือ 5 ปี ตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจอะไรที่ต้องเป็นระยะยาวก็คือ 20 ปี ตามยุทธศาสตร์ชาติเพราะฉะนั้นคราวนี้รัฐบาลก็เดินหน้าแบบนี้นะครับในการที่จะทำให้ประเทศไทยได้มีอนาคตในวันข้างหน้า 20 ปีว่าเราจะอยู่กันยังไง จะเห็นได้ว่าวันนี้ด้านเศรษฐกิจเรามีปัญหาแน่นอนนะครับจากภาวะ ปัจจัยภายในภายนอกอะไรก็แล้วแต่นะครับสิ่งสำคัญวันนี้ที่เราเน้นไปก็คือเรื่องการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ นะแล้วก็การสร้างความเข้มแข็งให้กับประเทศว่าประเทศเรานั้นจะเดินหน้าไปได้อย่างไรเราจะมีรายได้ จากอะไรมาบ้างการลงทุนจากตรงไหนจากประเภทกิจการใด วันนี้พูดกันชัดเจนแล้วก็ข้อสำคัญคือทุกกระทรวงทบวงกรมต้องให้การหนุนซึ่งกันและกันนะไม่ใช่ ปล่อยใครคนหนึ่งคนหนึ่งงานของใครคนนั้นก็ไปลบเอาเอง มันเกี่ยวพันหลายกระทรวงนะวันนี้กระทรวงอุตสาหกรรมก็หารือในเรื่องของผังเมืองบ้างในเรื่องของกฎหมายบางอย่าง การอำนวยความสะดวกนะพูดถึงในเรื่องของการมาตรการในเรื่องของการสิทธิประโยชน์ พูดถึงว่าเราจะทำไงให้มันเกิดเมืองอุตสาหกรรมเกิดขึ้นในประเทศไทย นะไอ้เขตความพิเศษมันก็ว่าไปมันเป็นเรื่องของอนาคต ทุก